เออพี่คะฉันลืมพกเงินสดมาค่ะงั้นเดี๋ยวฉันกลับไปเอาที่รถให้นะคะ
อ้าวไม่มีเงินแล้วออกมาซื้อของทำไมวะเนี่ย แต่งตัวก็ดูดีไม่มีเงินจ่ายนี่นะ โอ้
เอ๊ะ นั่นมันซินไม่ใช่หรอ เฮ้ยไป เออพี่คะเพื่อนหนูซื้อของหมดไปเท่าไหร่หรอคะเดี๋ยวหนูช่วยจ่ายเองค่ะ
หนึ่งร้อยบาทครับ
เมพัทพวกแกมาที่นี่ได้ไงเนี่ย
เอานะเอาไว้ค่อยคุยกันตอนนี้ไปกันเถอะ
ไม่มีเงินจ่าย
เฮ้ย นี่ซินแกไปทำอีท่าไหนมาเนี่ยเงินแค่หนึ่งร้อยก็ไม่มีเลยเหรอ
นั่นสิพี่ซิน
อ๋อคือฉัน
เออช่างเหอะไม่ต้องพูดละ
เออแล้วนี่ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยอ่ะพี่เป็นไงบ้างเหรอ
อ๋อก็เรื่อยๆอ่ะที่ไหนมีงานให้ทำก็ไปหมดแหละว่าแต่พวกแกสองคนเป็นไงบ้างอ่ะ
โอ้ยพวกฉันอะสบายดีตอนนี้ฉันก็เป็นพนักงานโรงแรมอะอยู่แถวๆเนี้ยแหละส่วนไอ้พัทมันก็ดีหน่อยเปิดร้านขายของชำเป็นของตัวเอง
อุ้ยไม่เลวเลยนะเนี่ยพวกแกอ่ะ
เออนี่ก็เที่ยงแล้วอะเราไม่ได้เจอกันนานขนาดเนี้ยไปกินข้าวด้วยกันหน่อยไหม
จริงด้วยพี่ซินเราไม่ได้เจอกันนานแล้วอ่ะเราไปกินข้าวด้วยกันหน่อยดีกว่า
ได้สิว่าแต่ใครเลี้ยงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองวันนี้เงินเดือนฉันออก
ไม่ต้องเลยเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองอย่าลืมสิว่านี่ใครเจพันนะ
เฮ้ย โอเคเลยงั้นมื้อนี้ฉันขอฝากท้องกับพวกแกด้วยนะ
ได้เลย
สวัสดีครับเชิญด้านในเลยครับ เอ้าคุณซินสวัสดีครับ อ่าคุณซินจะมาทำไมไม่บอกผมก่อนล่ะครับผมจะได้เตรียมอาหารเอาไว้ให้
ไม่เป็นไรฉันแค่พาเพื่อนฉันมาทานข้าวน่ะ
เพื่อนหมายถึงสองคนเมื่อกี้เหรอครับ
อืมใช่ละ
เชิญเลยครับ
อุ้ยซินปกติแกมากินร้านแบบนี้เป็นประจำไหมหรอ
ใช่ดูสวยมากเลยอ่ะ
ก็ไม่ได้มาบ่อยหรอก สั่งอาหารกันดีกว่าเนาะ ขอเมนูหน่อยค่ะ
ได้ครับ
เอานี้นี้อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้ด้วยค่ะ เป็นไรกันอ่ะ ก็พวกแกบอกเองไม่ใช่หรอว่าจะเลี้ยงอ่ะหรือว่าฉันสั่งเยอะไป
เออเปล่าเปล่าสั่งได้เต็มที่เลยนะสำหรับพี่ซินอะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ใช่ใช่แค่อาหารมื้อเดียวเองไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
มันต้องอย่างนี้สิ จะว่าไปก็นึกถึงสมัยเรียนเหมือนกันเนาะสมัยนั้นอยากจะทำอะไรก็ทำไม่เห็นต้องคิดอะไรมากเลยอะแต่ดูตอนนี้ดิมีแต่ภาระหน้าที่ จะทำอะไรแต่ละทีก็ต้องคิดหน้าคิดหลังตลอดเลยอะ
นั่นสิตอนนั้นโคตรมีความสุขเลยเนาะ
งั้นเรามาดื่มกันหน่อยไหม
เออไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวฉันต้องกลับไปเฝ้าร้านดีกว่า
อืมใช่ช่วงบ่ายฉันก็ต้องเข้างานแล้วเหมือนกันอะ
โอเคงั้นเรามาชนน้ำเปล่ากันก็แล้วกัน รีบกินกันสิ
อืมอร่อยอ่ะ
อืมนี่เมื่อกี้พนักงานหล่อมากเลยอะ
แกก็จีบสิ
นั่นดิ ไม่ได้ฉันมีแฟนแล้ว
ก็แอบนอกใจแฟนไม่ได้หรอ
ไอ้บ้า
แก แกก็เป็นตัวอย่าง
อืม
เออฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
อืมพักพักกันด้วย
อะไรของพวกแกวะเนี่ย แมนแมน
ครับคุณซิน
เดี๋ยวค่าอาหารตัวเนี้ยนายช่วยจัดการให้ฉันหน่อยนะ
ได้ครับ
นี่พี่ตามฉันมาทำไมเนี่ย ฉันไม่หนีพี่หรอกนะ แต่ว่าค่าอาหารน่าจะแพงน่าดูเลยเนาะ
แพงไม่แพงไม่รู้อะแต่ฉันว่ามันไม่ถูกแน่นอนอะ
เอายังไงดีอ่ะ
งั้นเอางี้เดี๋ยวฉันช่วยแกครึ่งหนึ่งแล้วกัน
งั้นก็ได้ งั้นเรารีบกลับโต๊ะกันเถอะ
อืมไป
อิ่มกันยัง
อิ่มแล้วฉันก็อิ่มแล้วเหมือนกัน เออขอโทษนะคะเช็คบิลเลยค่ะ
เอ่อทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
สองเก้าเก้า
คุณคิดผิดหรือเปล่าคะ
ไม่ผิดหรอกครับ ก็มุกเดิมๆนั่นแหละครับพอดีวันนี้ทางร้านเรามีโปรโมชั่น
เฮ้ยทางร้านเขาจัดโปรโมชั่นแบบเนี้ยพวกแกไม่ชอบเหรอ
ชอบสิ
อันนี้ค่ะสามร้อยไม่ต้องทอน
ขอบคุณครับ
เฮ้ยรอด้วยดิ <laughs> ไปไหนกันดีอ่ะ
ไปไม่ได้แล้วฉันต้องเข้าละ
ทำงาน
เอ้า
ตอนเย็นไหมล่ะ
ก็ได้